สวัสดีครับ เช้านี้ก็มารีวิวโมเดลกันต่อนะครับ สาม ดี Max Model โอเค ก่อนอื่นผมขอเลือก Custom เอ่อ Preview Port ก่อนนะครับ ไปที่ Layout ขอ สอง ด้าน เพราะว่าเดี๋ยวจะ Preview Render ในเฟรมเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งบางทีก็จะได้ไม่บังกันเอาละก็คือวันนี้เพื่อนๆคงได้ดาวน์โหลดโมเดลตัวนี้กันแล้วจากหน้าเว็บไซต์นะครับ เข้าไปดาวน์โหลดในเว็บตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ตรงทักตรงบาร์ข้างล่างจะมีลิงก์ของเว็บไซต์เข้าไปดาวน์โหลด โอเค ผม Copy ลาก sub folder แล้วก็ไปที่ สาม ดี Max เพื่อจะเริ่ม Open File ออกมานะครับ โอเค ไฟล์นี้นะครับ ยี่สิบเก้า เมก มาดูกันว่าเนื้อละเอียดแค่ไหนนะครับ Material มีหลุดนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็ค Material นิดนึงนะครับ กด Shift กับ T เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดตัวโชว์คีย์บอร์ด shortcut หน่อยนะครับ กด Shift T นะครับ ก็จะเห็นว่ามี Vasily Desktop Model หลุดกันเยอะมากมายนะครับ โอเค มี Lighting หลุด เราไม่ได้ใช้เลยนะครับ เรามาเคลียร์ Material พวกนี้ทิ้งกันนะครับ ไปที่ Material นะครับ แล้วกด M นะครับ แล้วก็ผมจะ Utility แล้ว Reset Material นะครับ ให้ Material ตารางว่าง แล้วก็ใน Shift T ที่เราเรียกขึ้นมาเนี่ยนะครับ Shift กับ T นะครับ มันขึ้นแต่ T แต่กด Shift ด้วยนะครับเมื่อกี้ แล้วก็คลิกขวาตรงบาร์ที่ Missing ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เอ่อ Remove ลบทิ้งหมดเลย แล้วก็ Render ก็ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้นนะครับ ตอนนี้เราก็ใช้แมทแค่สองตัว เพื่อความแน่ใจก็คือเราจะคลิกขวาแล้ว Set Path ใหม่ ให้อยู่ในของเครื่องเรานะครับ ก็คืออันนี้ use path เลย โอเค ก็เป็นเครื่องเราเว็บไซต์เราครับ เพราะว่าในจริงๆแล้วไฟล์นี้โมเดลนี้ก็มีไฟล์เดียวอยู่แล้ว โอเค หลังจากนั้นเรากด P กด Z ผมจะตั้งบาร์ตั้ง layout ใหม่ เพราะ layout นี้มันติดมากับไฟล์นะครับ โอเค เดี๋ยวนี้ก็กด P กด Z เดี๋ยวจะ preview มีฐานด้วยนะครับ เพิ่งสังเกตเห็นนะครับ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัว preview ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารีวิวกัน อ่า หลังจากนั้นเราก็เช็คนิดนึงนะครับ กด เอฟ สิบ รอเรียก Vray Setup นิดนึง โอเค เป็น Vray นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมโหลด preset นะครับ โหลด preset เป็น เอ่อ test test Vray สองศูนย์สองหนึ่ง เอช ดี อาร์ ไอ อันนี้ก็มีการเซตค่าแสงไว้แล้วใช้ค่าทั้งหมดที่โหลด preset มา นี่ก็คือผมเขียนขึ้นมาแล้วก็ตั้ง preset ไว้นะครับ เอาละแค่นี้แหละ แค่นี้เองไม่ต้องค้างไม่ต้องตั้งค่า preset อะไรเลยก็ง่ายๆ หลังจากนั้นเราก็ ถ้าถ้าเพื่อนๆมีบาร์ Vray Render ถ้าไม่มีก็อะไรเพื่อความชัดเจนนะครับเผื่อเพื่อนๆหาบาร์ตัวนี้ไม่เจอกด Render Setup ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเราจะเปิด Vray ไอ พี อาร์ เหมือนเดิม แล้วก็ ไอ พี อาร์ Test เลย แล้วเรามาดูเนื้อโมเดลกัน ผมจะใช้เฟรมนี้นะครับเป็นตัว test แล้วก็เดี๋ยวตัวเฟรม Render จะไว้ตรงนี้จะได้ หมุนได้ มาละ โอเค มาดูเนื้อ Material ก็โมเดลกัน รู้สึกว่า อันนี้จะเป็นหนัง โอ้โอ้ลายสวยนะครับ pattern ลายหนังสวยนะครับ ดูกัน โอเค หนังสีน้ำตาล Resolution หนังดีมากนะครับ ไปดูที่ฐานนิดนึง เดี๋ยวเพื่อนๆดาวน์โหลดฟรีได้เลยนะครับ อยู่ลิงก์อยู่ใต้เว็บ เอออยู่ใต้ตรง บาร์ข้างล่างครับ แล้วก็มีหนังสีดำด้วยนะครับ จริงๆตัวนี้วัสดุผมไม่แน่ใจว่าเป็นวัสดุอะไรกันแน่นะครับ จริงๆมันควรจะเป็นเหล็ก ไม่รู้ว่า แต่ยังไงก็ตามมันก็ไม่เห็นอยู่แล้วนะครับ เวลาเราไปวางในซีนอะไรก็ตาม โอเค ก็ดาวน์โหลดไปใช้กันได้เลยนะครับ ส่วน Render Preset ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้ก็เดี๋ยวแอดไลน์ ไอ ดี เข้าไปเพื่อสอบถามได้นะครับ อันนี้ก็คือเปิดมาปุ๊บเปิด Render อย่างที่ผมทำก็ใช้ได้เลย โอเคครับ วันนี้สั้นๆ ดาวน์โหลดโมเดลตามลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้เช้าวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แจกโมเดลกันเหมือนเคย ขอบคุณมากครับ จาก utahtd ครับ สวัสดีครับ